แน่ตอนอย่าเพิ่งไปไหนมานนี่สิหนูก็ใช่สิจะให้เรียกใครที่ไหนมีอะไรป่ะคะผมยาวขนาดนี้ได้ยังไงเนี่ยทั้งซอยทั้งสไลด์มาให้ตัดซะดีๆกิมมี่อย่าเบรกแพ็ก่อนอย่ามาแต่ต้องกับผมหนูต้องตัดให้เห็นติ่งหูเอ๋อเออ,เอ,อมันกะได้ตัดเส้นขนาดนั้นจะเอาความสวยมาจากไหนจะสวยไปเพื่ออะไรให้กระทบกับการเรียน<ะ>สรอาหารไปเลี้ยงผมแทนที่จะไปเลี้ยงสมงองแต่ผมคูโซล่า ม,ม,มนระวังคําพูดหน่อยแล้วก็เหตุผลอีกอย่างคือผมเธอมันยาวบังเพื่อนมากถามจริงผมยาวบังเพื่อนเนี่ยต้องทําทรงไหนกระบงังลมแบบครูแมมตีขึ้นไปสูสงนึกว่าคฟเอลวิสเพรสลีย์แล้วหนึ่งนเนร้อนอีกอย่างหนึ่งมันไม่เกี่ยวกับการเรียนไม่ว่าผมทรงไหนแค่มั่นใจมันก็จบคุณต้องเรียนรู้ที่จะเคารพสิทธิของคนอื่นให้เด็กมีความสร้างสรรค์และเป็นตัวเองมากขึ้นอันนี้เลยอย่าคัดคืนนี่มีสั่งหรือใช่มีเนี่ย ให้อาครูมาอยู่โรงเรียนหนูคะ่ะไม่ได้การละสวัสดีค่ะพออ่ออ